สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลยจาก Quick Strike ครับ เกี่ยวกับตลาด Gold Options หรือ โอ จี ซี ข้อมูลนี้ครอบคลุมทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมเลย
ใช่ค่ะ ในชุดข้อมูลนี้เราก็จะมีทั้งราคาฟิวเจอร์ ปริมาณการซื้อขายหรือ volume แล้วก็มีสถานะคงค้างหรือ Open Interest ที่เราเรียกสั้นๆว่า โอ ไอ นะคะ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง โอ ไอ ความผันผวน volatility แล้วก็เอ่อมีข้อมูลเชิญด้วยค่ะ อันนี้น่าสนใจ
ครับ ข้อมูลนี้ก็ครอบคลุมหลายสัญญาเลยทั้ง จี ทรี เอ็น ไฟว์ จี โฟร์ ที ไฟว์ จี โฟร์ ดับเบิลยู ไฟว์ จี โฟร์ อาร์ ไฟว์ ยาวไปถึง โอ จี โฟร์ เอ็น ไฟว์ เลยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยวันหมดอายุหรือ ดี ที อี ก็ต่างกันไปเนาะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาลองกลั่นกรองประเด็นสำคัญสำคัญดู ว่าเอ๊ะ มีอะไรเคลื่อนไหวในตลาด Gold Option ของกลุ่มนี้บ้างช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลชุดนี้ก็เหมือนเป็นภาพ snapshot นะคะ ณ เวลาต่างๆ ในสัปดาห์นี้เลยสำหรับสัญญาเอ่อทองคำกลุ่มที่เราดูอยู่ค่ะ มันก็จะทำให้พอเห็นภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นได้ชัดขึ้นค่ะ
โอเค งั้นเรามาแกะดูข้อมูลของวันนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ตัวแรก จี ทรี เอ็ม ไฟว์ อันนี้คือใกล้หมดอายุมาก ๆ เลยนะ ดี ที อี แค่ ศูนย์จุดสี่แปด วันเอง ราคาฟิวเจอร์ก็เคลื่อนไหวอยู่แถวๆ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ มีการเปลี่ยนแปลงเอ่อบวกขึ้นมาจากวันก่อนหน้าประมาณ plus สิบหก ถึง plus สิบเจ็ด จุดเหมือนกัน
ค่ะ แล้วถ้าเราไปดูตัว volume ณสิ้นวันนะคะ อี โอ ดี volume ฝั่ง put อยู่ที่ พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สัญญา ส่วนฝั่ง call เนี่ย พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สัญญา อืม ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะคะ ตรงนี้
ใช่ครับ ใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตคือ พอไปดูสถานะคงค้างหรือ โอ ไอ เนี่ย กลับต่างกันชัดเลยครับ ฝั่ง put มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สัญญา แต่ฝั่ง call นี่เอ่อสูงกว่าเยอะเลยครับ ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สัญญา ส่วนความผันผวนหรือ volatile นี่ก็นิ่ง ๆ นะครับ ประมาณ เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง แทบไม่เปลี่ยนเลย ติดลบไปแค่ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง เอง
โอ ไอ ฝั่ง call กลับสูงกว่ามากเลยนะคะ โดยเฉพาะในสัญญาที่มันใกล้จะหมดอายุแบบนี้เอ่อมันอาจจะตีความได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณว่ามีคนติดสถานะ long call อยู่เยอะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาแบบว่าเก็งกำไรระยะสั้นมากๆฝั่ง call หรืออาจจะเป็นการป้องกันความเสี่ยง hedging ของคนที่มีสถานะ short futures อยู่ก็ได้ค่ะ และการที่โวมันนิ่ง ๆ แบบนี้เอ่อก็ยิ่งทำให้ภาพมันน่าคิดนะคะ
อ๋อ ครับครับ แล้วถ้าเรามองภาพรวมทั้งสัปดาห์ล่ะครับ ลองเชื่อมโยงกับสัญญาตัวอื่น ๆ ที่ ดี ที อี มันยาวขึ้นหน่อย มันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ พอเราขยายภาพไปดูสัญญาตัวอื่นๆนะคะ ตั้งแต่ จี สาม เอ็น ห้า ไปจนถึง โอ จี สี่ เอ็น ห้า ที่มี ดี ที อี ยาวขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย จะเห็นว่าราคาฟิวเจอร์ค่อนข้างจะ เอ่อส่งตัวนะคะ อยู่ในกรอบแคบๆ แถวๆ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นี่แหละค่ะ การเปลี่ยนแปลงรายวันก็ดูใกล้เคียงกัน ส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงบวก สิบห้าถึงสิบเจ็ด จุด คล้ายๆ กับที่เราเห็นใน จี สาม เอ็ม เอ็น ห้า วันนี้เลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าถึงแม้ว่ากิจกรรมใน Options แต่ละวันหรือ โอ ไอ อาจจะไม่เท่ากันเนี่ย แต่ภาพรวมราคา Futures เองกลับเอ่อไม่ได้ขยับไปไหนไกลมากนักในช่วงต้นสัปดาห์นี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างข้อมูล อี โอ ดี ของวันพุธ ที่เป็นสัญญา จี เอ็น สี่ ดับเบิลยู เอ็น ห้า มี ดี ที อี ประมาณ สองจุดสี่เจ็ด วัน ราคาฟิวเจอร์ก็อยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด บวกมา สิบหกจุดห้า จุด Put Volume ห้าร้อยหก Call Volume ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ แต่ความผันผวนจะสูงขึ้นมาหน่อยเป็น สิบสองจุดเก้าห้า ค่ะ คือจะเห็นว่าตัวเลข Volume โอ ไอ มันก็แตกต่างกันไปในแต่ละวันแต่ละสัญญา แต่ภาพรวมราคาฟิวเจอร์สเนี่ยยังอยู่ในกรอบเดิมๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มีอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือ churn ที่อยู่ในรายงานชุดแรก ๆ ครับ อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
จะดูแยกตามระดับเดลต้าต่างๆ เช่น ยี่สิบห้า delta put หรือ สี่สิบห้า delta call อะไรแบบนี้ค่ะ ค่านี้มันอาจจะช่วยบ่งชี้ถึงแบบว่าความคึกคัก หรือการเปลี่ยนมือของสถานะในสัญญานั้นๆ ในวันนั้นได้ค่ะ คือถ้าค่ามันสูง ก็อาจจะหมายความว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันเยอะ เมื่อเทียบกับการเปิดสถานะใหม่ หรือการปิดสถานะเก่าไปเลยนะคะ
อ๋อ ครับครับ ดูเหมือนจะเป็นข้อมูลที่ช่วยเสริมภาพการเคลื่อนไหวได้ดีเหมือนกันนะครับ
ก็ใช่ค่ะ แต่ว่าการตีความเชิญนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องดูร่วมกับข้อมูลอื่น ๆ แล้วก็บริบทตลาดด้วยเสมอค่ะ คือค่าเชิญสูง ๆ เนี่ย มันไม่ได้บอกทิศทางโดยตรงนะคะ แต่อาจจะสะท้อนถึงความไม่แน่นอน หรือการปรับสถานะกันค่อนข้างเร็ว ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อได้อีกค่ะว่า เอ๊ะ หรือว่าข้อมูลเชิญที่มันต่างกันในแต่ละเดลต้าเนี่ย อาจจะสะท้อนกิจกรรมที่ต่างกันของผู้เล่นคนละกลุ่มหรือเปล่า เช่นบอกว่าเดลต้าต่ำๆอาจจะเป็นพวก hedger แต่เดลต้าสูงๆ อาจจะเป็นพวก speculator อะไรแบบนี้นะคะ
ครับผมสรุปแล้วนะครับจากการที่เรามาเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันเนี่ยก็พอจะเห็นภาพว่าราคา Gold Futures ของสัญญากลุ่มนี้ ในช่วงต้นสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ก็ดูจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับแถวแถว สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นี่แหละ ถึงแม้ว่าจะมีvolume การซื้อขายหรือ โอ ไอ ที่เอ่อผันผวนแตกต่างกันไปในแต่ละวันแต่ละสัญญา โดยเฉพาะไอ้ความไม่สมดุลของ โอ ไอ ในสัญญาที่ใกล้หมดอายุเนี่ยก็น่าสนใจ ส่วน volatility ก็เอ่อมีต่างกันบ้างเล็กน้อยในแต่ละสัญญาครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวเลขพวกนี้ก็ให้ภาพกิจกรรมรายวันนะคะสำหรับสัญญา Gold Options ที่ระบุมานี้ แต่มันก็เป็นแค่ชิ้นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่อะค่ะ การจะเข้าใจบริบทที่กว้างขึ้นจริง ๆ เนี่ย ก็ยังจำเป็นต้องพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วยเสมอค่ะ
ครับผมเห็นด้วยเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายเป็นข้อคิดให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะว่า มีปัจจัยภายนอกอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมเฉพาะในออปชันสัญญาเหล่านี้ที่เราสังเกตเห็นกันในข้อมูลสัปดาห์นี้ บางทีปัจจัยพวกนั้นอาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่แท้จริงก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ